สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญแนะนำตัวนิดนึงนะครับครับผมพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับ
มุ้ยครับ
พี่มุ้ยเนาะ
ครับ
ชื่อจริงฮะ
ไปเหนือกลองครับ
อภัยเหนือคลอง ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
50ครับ
50 ปีเนาะ
ครับ
ทำยางมากี่ปีแล้วครับ
ผมมา
อายุมาตอนนี้กับอยู่กับยางมาตลอด
อยู่
30 กว่าปีแล้วครับ
กี่ปีอะ
30 กว่าปีละ
ครับ
ครับครับพี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ประจวบค่ะ
ครับอายุ
ที่บอกค่ะ
ก็พอเกือบเกือบเท่ากันละ
ค่ะ
โอ้ครับครับก็ ยางทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
7 รายครับ
ส่วนนี้อัน 7 รายค่ะ
7 ไร่ใช่ไหม7 ไร่นี้มีประมาณทั้งหมดกี่ต้นครับที่เรากรีดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เกตก็ประมาณ200ว่าตอน
200 กว่าต้น
300ติด 300ค่ะ
300 กว่าต้น
ค่ะ
แล้วมันเจอปัญหาอะไรที่เราหนักใจที่สุดเลย
ปัญหาคือตอนนี้ก็ไอ้เรื่องยางตายนึ่งค่ะ
ยางตายนึ่งเหรอฮะ
ค่ะ
ยางตายนึ่งประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
ยางประมาณค่ะประมาณสักตอนนี้อันอายุมายางมันอย่างน้อยแต่ก็พอมันเดินตายก็ประมาณสัก20
ครับ
ต้นได้ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่นะ
20 ต้น
20 ต้นใช่ไหมฮะลักษณะตายนึ่งมันจะเป็นยังไงฮะถ้ามันตายนึ่งเนี่ยต้นยางเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นยังไงสังเกตดูมาเนี่ย
ค่ะ มันจะ ตัดกรีดมานั้นแล้วมันจะแห้งน้ำยางมันจะแห้ง
ครับโอ้มันจะแห้ง
เพราะว่าขาแห้งไปทีละนิดทีละนิดจนหมด
หมายถึงว่ามันจะหยดช้าลงช้าลง
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จะไม่ออกเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้นี่เปลือกมันจะเป็นยังไงบ้างครับเปลือก
มันจะ เพราะว่า นี่มันจะเปลือกมันจะโถโอนะคะเปลือกมันจะตนมันจะเปลือกมันโตโอเหมือนกับว่าถ้าปากยางมัน
ครับผม
ต้นยางมันไม่เหลืน
อืม มันจะ
มัน ค่ะต้นยางเปลือกมันจะโอ
ครับมันจะ
มันไม่ติดลำต้น
ติดต้นง่ายมันจะกระเทาะออกอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วก็กระเทาะออกจากต้นเลย
ค่ะ
โอ้โหครับแล้วแต่ก่อนนี้เราคือเราแก้ยังไงครับแต่ก่อนเนี่ย
ทางก้อนคือถ้าว่าไม่ออกก็ไม่หยุดไปเลย
ยึดไปเลย
หยุดไปเลยก็คือทิ้งไว้งั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้เลย
ไม่ตัดทิ้งเหรอฮะ
ไม่ตัดค่ะ
ไม่
ก็คือเอาไว้ดูเป็นที่ระลึกอย่างนั้นเลย
ค่ะ
โอ้โห
คือก็บอกว่าถ้าว่าวายตอน
เออ
น้ำยางมันจะกลับมา
โอ้ครับ
แต่ว่าพอไปกรีดต่อตรงอื่นมันก็ไม่ออกแล้ว
มันก็ไม่ออกเผลอๆนี่มีการระบาดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกนี่มันตายเยอะไหมฮะตอนแรกเนี่ย
ตอนนี้มันจะตายรักต้นร่องต้นบ่นี้
แค่ต้นสองต้น
ค่ะถึงพอมันจะติดต่อกันมันเป็นเหมือนน้องมีตัดยางไปกรีดตอนนี้แหละมันจะติดตอนนู้น
แล้ว โอ้ โอ้ก็เป็นจริงๆอย่างนั้นด้วย
ค่ะ
มันก็ติดไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งตอนนี้คือประมาณ20
ค่ะ
ต้น
ค่ะ
โอ้ยครับแล้ว มารู้จักกับทางคุณวิทยาเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ตอนนั้นคือตั้งใจจะไปเอาอะไรมาใส่ฮะ
เอาปุ๋ยเคมีค่ะ
ไปเอาปุ๋ยเคมีมาใส่ครับเพื่อที่จะ
ค่ะเพราะใช้เคมีมาตลอด
มาตลอดเลยใส่กันหนักไหมครับเคมีเนี่ย
ค่ะ ใช้ตอนลูก
ฮะ
ตอนประมาณ1 กิโล
ประมาณ1 กิโล
ค่ะ
ก็คือใส่แบบนี้มาตลอดเลย
ค่ะ
โอ้ยครับแล้วทีนี้เนี่ยคุณวิทยาเนี่ยเขาแนะนำอะไรยังไงฮะตอนนั้น
ก็แนะนำว่าเอาปุ๋ยอาจาดินมาใช้เพราะว่าปุ๋ยอาจาดินมันปรับสภาพดินขึ้น
ครับ
ยางตายนึ่งมันจะกลับมามันน้ำยางมันจะกลับมา
ครับ เขาบอกอย่างนั้นเลย
ค่ะ
เชื่อเลยฮะ
แล้วก็ทดลอง
ก็ลองดู
<laughs> อย่าทดลองดู
โอ้พี่ผู้ชายตอนนั้นพี่ยาพูดอย่างนั้นเนี่ยคือเราคิดว่าไงฮะ
คิดว่าดีว่าตุ่มไม่เปล่า
อ๋อครับก็คือทิ้งไว้เปล่าๆอย่างนี้เนาะ
ๆกะ
ครับแล้วเอามานี่ใครเป็นคนหว่านฮะหว่านช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ
โอ้ครับหว่านกี่กิโลกรัมต่อต้นครับ
ตอนที่ตายนึ่งอันที่กิโล
อ๋อ 4 กิโลกรัมต่อต้น
กะ
ต้นที่ไม่ตายนึ่งแล้วฮะ
2 กิโลกะ
2 กิโล
กะ
เอาต้นที่ไม่ตายนึ่งก่อนแล้วกันพอใส่ไปแล้วนี่ประมาณกี่วันเห็นความแตกต่าง
ก็ ประมาณสัก เพราะว่าปุ๋ยลายก็ประมาณสัก2 อาทิตย์
ประมาณ2 สัปดาห์
อ่า
2 สัปดาห์นี้คือมันเห็นความแตกต่างยังไงบ้างในต้นที่ไม่ตายนึ่งนะ
หน้ายางมันจะหนุ่มมันจะกรีดอายมันจะ
โอ้
อ่า
มันจะค่อยๆนิ่มขึ้น
กะ
เวลากรีดเนี่ยแต่ก่อนมันจะดังยังไงแต่ก่อน
ที่ก้อนปอดังตึงมันเหมือนกับว่าเราขูดยางหน้ายางแง่งๆหน้าตอนยางแก้งงั้นมันจะดังเกระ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 มันจะดัง
โอ้ครับ
ตึงบอกว่า ยางเปลือกหนุ่มมันจะกินจิ๊บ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 มันว่ากิน
โอ้ครับ
มีดก้มขึ้นมา
คือกรีดอร่อยไหมฮะ
ค่ะ
กรีดแซ่บกรีดอร่อย
หนุ่มเปลือกมันเปลือกยางมันจะพองจะวันเดะพอกรีดอัน
อ๋อ
บอกว่าเดะไม่ใช่ปุ๋ยนะมันใจเหมือนกับว่าหน้ายางแห้ง
โอ
แต่บอกว่าพอเจ้าร่องมากรีดมันจะหนุ่มเปลือกก็จะป่องขึ้นเหมือนกับว่าเราหยุดกรีดไปหลายวัน
้ โอ้ หยุดกรีดไปหลายวันเลย
กะพอว่าหยุดกรีดอันมันน้ำยางมันจะกลับมาใช่ไหมแต่ถ้าพอเรากรีดอันนี้กรีดทุกวันมันก็มีน้ำยางทุกวัน
ครับ อื ม โอ้นะมีทุกวันเลยเหรอฮะโอ้โหแล้วการหยดของเขานี่มันหยดดีขึ้นไหมนอกจากหน้ายางจะนิ่มแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรีดนี่คือกริบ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 
ค่ะ
แต่ก่อนนี่คือมันกรีดลำบากมาก
ค่ะ
แล้วที่นี่น้ำยางเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไงบ้างครับการไหลการนั่น
กะเลยมันเลยดีเลยดีมากค่ะ
ไหลดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออแล้วมันได้ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
เปิมค่ะเปิมค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะขึ้นมา
นี่ช่วงนี้อันถ้าเป็นช่วงยางมันไม่โอเลยเลยนะช่วงนี้แต่ว่า
อืม
ประมาณสักครึ่งแต่ก้องปีนี้ตอนนี้อย่างครึ่งเจาะอย่างแกเต็มเจาะก่อน
ฮะ
อย่างแกเต็มเจาะยางก่อนตอนนี้นะคะ
โอ้โห เกือบเกือบเต็มเหรอฮะ
กาปอก้องเปือนนี่ก็จะหยุดเร็วยางช่วงนี้
ของคนอื่นก็คือปิดหน้ายางเรียบร้อยแล้ว
ครับปิดหมดเลยครับ
กา
แต่ของเรายังกรีดได้
แต่ก้องปีอย่างเต็มตุ้งก่อน
ยังกรีด
จริงเหรอฮะ
ครับ
กา
อย่าง70 กว่าโลเลย
โอ้
ยังจะ
ยางช่วงไว้ว่าตอน
โอ้โหกี่กิโลนะฮะ
ยัง
70กว่าโลครับ
70 กว่าโลในขณะที่เพื่อนนี่ได้0
70 ว่าแล้ว
กิโล
กา
ครับ
ไม่ได้สักกิโลเลย
ไม่เลย
นางก้นก็จะชอบมาเลือกถึงชอบ
แต่ โอ้โห
ซึ่งจะตัดใกล้น้ำก็จะมาใต้โจะเหลวตอนนี้คือไม่เก็บเดี๋ยวพอเก็บก็ไม่ได้ผลผลิต
โอ้ โอ้ยแล้ว
ซึ่งแต่ก้องเปลี่ยนอย่างใกล้
ยังตัดอยู่เลย
เลอฮะแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
อยากได้อยู่ปันนี้ตลอดก็ดี <laughs> ก็
ถ้าได้แบบนี้ตลอดดีเลยนะ happy เลย
ดีนะ
แล้ว70 กิโลกรัมนี่เราได้ประมาณกี่บาทถ้าขาย
ปั่นว่า
พันกว่านี่คือ
ปั่นร่อง
ต่อกี่วันฮะได้ครั้งหนึ่ง
เจ้านึงโตหนึ่งวันนั้น
ต่อหนึ่งเช้าแล้วทีนี้เรากรีดทุกวันหรือว่าเรากรีดวันเว้นวัน
ก็ ตัดจ้ามก็ตอนนี้อันช่วงแรงนี่จะตัดร่องกะร่องเจ้าหยุด
ครับ อ๋อสองเช้าแล้วก็หยุด
ค่ะ
หนึ่งวัน
ค่ะถ้าพอช่วงดูพ้นนั้นจะตัดจ้ามเจ้า
ก็ อ๋อครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเดือนหนึ่งก็กรีดประมาณ20 วัน
ค่ะ
หยุดไป10 วันใช่ไหม
ค่ะ
ครับวันละประมาณ1,000
ค่ะ
ครับก็แสดงว่าเดือนละประมาณ
ปั่นร่องค่ะปั่นร่อง
ครับเฉพาะยางพาราก็คือเดือนประมาณ20,000อัพ20,000 30,000
ค่ะ
โอ้โห ในขณะที่เพื่อนนี่ไม่ได้สักบาทแล้วนะ
ค่ะช่วงนี้อันเจอหยุดกันมาแล้ว
เราเองได้ 20,000 เอออ่ะอันนั้นคือตัวที่น้ำยางที่มันเคยไหลแล้วก็มันก็ไหลดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ได้เพิ่มขึ้นปริมาณน้ำยางคือเปอร์เซ็นต์น้ำยางนี้เพิ่มขึ้นบ้างไหม ในความรู้สึกของเรา
เปอร์เซ็นต์นั้นตอนนี้ยังวัดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเข้าช่วงแรง
อืม ช่วงแล้งใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่
ครับผมอืม
จะถ้าฝนจะดูพ้นกับช่วงพ้น
ครับ
พอช่วงพ้นนั้นเปอร์เซ็นต์จะดีขึ้น
ครับแล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของน้ำยางตายนึ่งเนี่ยนะครับทั้งหมดประมาณ20ต้นเรามาใส่ทั้งหมดนี่กี่ต้นครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ทดลองดู
ตอนนี้ค่ะใช้หมดตุกต่างนี้ที่ต้นค่ะ
ใส่ทุกต้นเลยเหรอฮะทุกต้นแล้วได้ลองกรีดดูหรือยังครับ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังวันนี้เนี่ยที่ทีมงานเราเข้ามาที่บางสะเมามากรีดนี่ก็คือเป็นครั้งแรก
กลางเล็กค่ะ
แล้วปรากฏว่าน้ำยางเป็นไงฮะ
โอ้ดีโอ้กันนะจะติเม็ดน้ำยางได้น้ำยาง <laughs> เพราะว่าจะติมันไม่เคยไล่เลยมันได้ไล่วันนี้ค่ะ
ออก โอ้โห ไม่ ได้ไหลวันนี้แหละ
ค่ะ
ตอนที่เห็นน้ำยาง
แต่ช่วงไรนี่ประมาณเดือนเอง
ครับอืม
เพราะว่าไรไม่นานที่แหละปุ๋ยกันนี่แต่เพิ่งได้คนนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรออันนี้แค่เดือนเดียวเองเหรอ
กา
ได้อย่างนี้เลย
กา
ตอนที่เห็นบางกรีดนะครับตอนแรกๆเนี่ยมันดังชิบชิบนี่รู้สึกยังไงละ
ค่ะ ค่ะรู้สึกว่าได้ตัดแล้วแหละ <laughs> ค่ะ
ยังไงได้ตัดแน่นอน แล้วสุดท้ายก็เห็นน้ำยางออกมา
ค่ะ
แรกที่เห็นน้ำยางมานี่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่มุ่ย
อ่า
ก็ยินดีครับก็เห็นน้ำยางออก
เออ เออใช่ไหมฮะแล้วก็ไหลตอนนี้บางกรีดไปทั้งหมดกี่ต้นครับ
ตอนนี้มันก็
บางกรีดให้เราดูกี่ต้นครับเมื่อกี้เนี่ย
ที่ตอน
4ต้น 4ต้นนี้ออกทั้งหมดกี่ต้นครับ
กะ ที่ตอนนี้มันเดี๋ยวกลางคนไม่เอาเลย
แต่ก่อนไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย
กะ
ครับแล้ววันนี้
หยุดเลยหยุดกรีดไปเลย
ครับแล้ววันนี้ออกกี่ต้นครับวันนี้
อันนี้ก็เอาต่างที่ค่ะ
ออกทั้ง4ต้นก็คือเต็มร้อยเลย
กะ กะ
ครับ
โอ้โห อันนี้ใช้เวลาฟื้นประมาณกี่วันนะ
ดึง
หนึ่งเดือน
เดือน
แค่เดือนเดียวเอง
กะ
เดือนเดียว
อันนี้ไม่ได้โกหกกันนะฮะ
ครับเดือนเดียวครับ
กะ
เป็นเรื่องจริงเลยนะ
กะ
ครับ
โอ้ยอ่ะ
1 เดือนก็ยังไม่จัดเจนนะเพราะว่าปุ๋ยมัน
อืม ครับ
ไม่ได้โต๊ะน้ำก้นดีตอนนี้
โอ้โอ้โอ้
ได้โต๊ะเนี่ยได้
ไม่
โอ้ไม่มา
เมื่อวานนี้ได้โต๊ะน้ำก้นกะใช่
ขนาด ขนาด ขนาดไม่โดนน้ำฝนนะเนี่ย
กะ
ก็ยังได้กันแบบนี้เลย
กะ
ว้าวแล้ว
แต่ปุ๋ยอันพอใช้ปุ๊บแต่พอโต๊ะน้ำก้นมันจะลายปุ๋ยไปกับดินเลย
ครับ อืมครับผมแล้ว แปลงข้างเคียงเข้ามาเห็นเรายังกรีดหน้าตาเฉยอยู่เนี่ยเขาไม่ว่ายังไงเลยฮะ
ก็หวานดีนะอย่างโอะเลยอย่าง
โอ
<laughs> เพ้ราะว่าก็หยุดกันไปหมดแล้ว
เออครับ
นี่ก็หวังอย่างโอะ
คือในช่วงนี้เขาพักหน้ายางกันเพราะเป็นช่วงที่ ยางกำลังถอดใบแล้วก็ฝนไม่ตกด้วย
กะ
นะครับแต่สังเกตดูลืมถามไปใบอ่อนของยางเรานี่มันแตกต่างจากเดิมไหม
แตกต่างอะ
แตกต่าง
เออปกติมันจะ
พอกลางก้นนั้นใบมันจะออกข้าวข้าว
อ๋อครับ
ใบมันหลักที่หลักแต่นั้นที่ข้าวแต่ว่าพอตอนนี้มันเป็นปุ่มเกี้ยวเกี้ยวมา
โอ้โห
ช่วงปีก่อนนั้นช่วงนี้ผมยึดแล้วยางตัดใบ
ครับ
ตอนนี้มันจะ
อืม
แต่ว่านี้ผมยังได้ตัดอยู่เลย
หยุดแล้ว
ยังตัดอยู่เลย
ครับยังตัดอยู่
กะ
นะครับ
เลยครับยัง70 กว่าโลเลย
เพื่อน70กว่าโลด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขามาเห็นเขาก็ยังงงเหมือนกัน
ครับ
กะ
ก็ยังแปลกใจอยู่เขาไม่เตือนเหรอทำไมไม่หยุดกรีดไม่กลัวยางตายนั่งเหรออะไรประมาณนี้เขาบอกไหม
จ่าย เขาก็บอกนี่ว่า
ก็บอกเหมือนกัน
แต่คิดว่าถ้าว่า น้ำยางลดอันจะหยุด แต่ว่าถ้าน้ำยางไม่ลดอันก็
ครับผม
ตัด เช้าหยุดเช้า
โอ้ตัดเช้าหยุดเช้า
คิดว่า ก็ได้คิดว่า
เอาละนะครับแล้วไปขายที่อะไรนะที่เราไปขายที่ไหนครับเนี่ยยาง
ที่โรงน้ำยางค่ะที่เขาซื้อน้ำยาง
โรงน้ำยางเขาว่ายังไงบ้างเห็นยางเราละ
ก็หวานนังเยอะนังก้องปีหมุยอย่างเงาะเลยนะยาง <laughs> ก็จะ
ยังออกอยู่เหรอ
กะเพื่อนว่าก็เพื่อนก็มัดแล้วแต่ก้องปีหมุยอย่างเงาะ <laughs> กะ
เออเขาก็ยังงงเลย อย่าลืมแนะนำอาชดินให้เขาด้วยนะครับ <chuckles>
กะเพราะว่ายังไม่ได้บอกว่าไรไรแต่ว่าเอ็นก็ยังว่าเนี่ยก่อยแล้วยางตายนึ่งโกนว่า
เออ อืม ครับผมจากการที่ยางตายนึ่งเนี่ยนะครับเขากรีดยางไม่ออกนะครับหรือว่าต้นที่มันไม่ตายนึ่งแต่มันก็ออกน้อยเนาะ
ได้มาดี กะ
ใส่อาชดินไปเพียงแค่เดือนเดียวแล้วประสิทธิผลมันได้แบบนี้รู้สึกพอใจไหมฮะ
พอใจกะ
พอใจครับ
คะแนนเต็มร้อย
กะ
ให้เท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้อันเอารัก
อืม
80คน
80 คะแนนในความรู้สึกในขณะที่หน้ายางคือปิดเป็นช่วงที่ปิดหน้ายางด้วย
กะ กะ จ่ายกะ
โอ้โห พอใจขนาดนั้นเลย
กะ
เกิดมาเคยเจอของดีแบบนี้ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่มีอ่ะเพราะ
ไม่เคย
ไม่มี
ว่าการใช้แต่ปุ๋ยเคมีถ้าว่าตอนนี้ไม่ออกก็ หยุดไปเลย
ครับผม
นี่ร่วนมีร่วนอยู่เพลงนึกก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้อันจะหยุดกรีดไปเลยเป็นเกโรยแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าหยุดพอมันตายเอาหยุดพอมันติดต่อกันไปเรื่อยๆ
เออ
ตั้งแต่แต้วนึงกันเป็น20 ต้นแล้ว
เป็นกันเยอะ
กะ
แถวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยช่วยแนะนำให้ด้วยนะครับ
กะ
อ่ะอีกนิดนึงครับผมอยากจะให้บอกคนที่เจอปัญหาเดียวกันหัวอกเดียวกันอ่ะวันนี้เนี่ยเราได้มาเจอของดีแล้วเจออาทีนแล้วเราอยากจะอุบไว้หรืออยากจะบอกต่อครับ
อยากบอกโต
ถ้าบอกต่อบอกผ่านรายการตอนนี้เลยครับเชิญครับ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยอะไรก็ว่าไปครับ
พี่น้องที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับยางไตนึ่งมันไม่ต้องกลัวเลยค่ะตอนนี้
ครับ อืม
มี กา นะของดีคืออาจารย์ดิน มาทำรับปืนรับปราบดินคูนยาง
อืม
ให้ช่วยให้มีน้ำยางโอดีขึ้นเราจะไม่ต้องหยุด ว่าเสียดายยางว่าตอนนี้ไม่ได้ตัดเราไม่เสียดายแล้วตอนนี้เราจะได้กลับมากรีดเหมือนเดิม
อืม อืม โอ้โห
ค่ะ
ยังมีรายได้นะประทับใจด้วยนะครับแล้วก็ปิติใจด้วยอย่างยิ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
400 บาทนี่ถือว่าถูกหรือแพงถ้าไม่ได้ผลอย่างเงี้ยเนี่ย
กลุ่มเลยค่ะ
คุ้มนะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามันแก้หน้ายางแต่นึ่งจริงๆเนี่ยกระสอบละ 3,000 บาทเนี่ยนะฮะก็ยังถือว่าไม่แพงนะ
ค่ะ
ถ้ามันได้ผลจริงๆนะ
ครับ
ครับแต่วันนี้นี่แค่400 บาท
ค่ะ
ได้ผลกันอย่างนี้เลย
ค่ะ
อาคินดีไหมฮะ
ดีค่ะ
ดีครับ
จะหยุดใช้ไหมฮะ
ไม่หยุดครับ
ดีกันดีตลอดปะเหลี่ยจะชายตลอดเลย
ครับ แล้วโอ้ใช่ไหมไม่มีทางหยุดเลยครับผม
ค่ะ
ไม่มีหยุด
แล้วถ้าคุณวิทยาไม่ยอมขายให้แล้วฮะ
ไม่ใกล้กันไปหาตีมันตีก็ใกล้
<laughs> โอเค
ค่ะ
คุณผู้ฟังที่นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านต้องการอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ให้โทรศัพท์มาที่เบอร์อะไรนะครับ
093 6
093
6 6 0 6
6606
573
573 โทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ครับผมโอเคนะครับขอบพระคุณมากยังไงก็ขอให้ ได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ได้นะครับหลักอะไรนะ
ค่ะ
20,000 กว่า
ค่ะ
นะถ้าเป็นหน้าฝนนี่คิดว่าน่าจะ
ได้ปื้ม
ได้เพิ่มอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สุดยอดมากเลยนะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับทั้งสองท่านได้ผลผลิตเยอะๆนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
300กว่าต้น
ค่ะ
แล้วมันเจอปัญหาอะไรที่เราหนักใจที่สุดเลย
ปัญหาคือตอนนี้ค่ะไอ้เรื่องยางตายนึ่งค่ะ
ยางตายนึ่งเหรอฮะ
ค่ะ
ยางตายนึ่งประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
ยางประมาณค่ะประมาณสักตอนนี้อันอายุมายางมันอย่างน้อยแต่ก็พอมันเดินตายก็ประมาณสัก20ต้นได้ค่ะ
ครับ ประมาณเท่าไหร่นะ
20ต้น
20ต้นใช่ไหมฮะลักษณะตายนึ่งมันจะเป็นยังไงฮะถ้ามันตายนึ่งเนี่ยต้นยางเนี่ย
ค่ะ มันจะ
มันจะค่อยๆเป็นยังไงสังเกตดูมาเนี่ย
ตัดกรีดมาแล้วมันจะแห้งน้ำยางมันจะแห้ง
ครับ
เพราะว่าขาแห้งไปทีละนิดทีละนิดจนหมด
โอ้มันจะแห้ง หมายถึงว่ามันจะหยดช้าลงช้าลง
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จะไม่ออกเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้นี่เปลือกมันจะเป็นยังไงบ้างครับเปลือก
เปลือกมันจะ เพราะว่า นี่มันจะเปลือกมันจะโถโอนะคะเปลือกมันจะทนมันจะเปลือกมันโตโอเหมือนกับว่าถ้าปากยางมัน
ครับผม
ต้นยางมันไม่เหลืน
อืม มันจะ
มัน ค่ะต้นยางเปลือกมันจะโอ
ครับมันจะ
มันไม่ติดลำต้น
ติดกับต้นแล้วมันจะกระเทาะออกอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วก็กระเทาะออกจากต้นเลย
ค่ะ
โอ้โหครับแล้วแต่ก่อนนี้เราแก้ยังไงครับแต่ก่อนเนี่ย
ทางก้อนคือถ้าว่าไม่ออกก็ไม่หยุดไปเลย
ยึดไปเลย
หยุดไปเลยก็คือทิ้งไว้งั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้เลย
ไม่ตัดทิ้งเหรอฮะ
ไม่ตัดค่ะ
ไม่
ก็คือเอาไว้ดูเป็นที่ระลึกอย่างนั้นเลย
ค่ะ
โอ้โห
คือก็บอกว่าถ้าว่าวายตอน
เออ
น้ำยางมันจะกลับมา
โอ้ครับ
แต่ว่าพอไปกรีดต่อตรงอื่นมันก็ไม่ออกแล้ว
มันก็ไม่ออกเผลอๆนี่มีการระบาดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกนี่มันตายเยอะไหมฮะตอนแรกเนี่ย
ตอนนี้มันจะตายรักต้นร่องต้นแบบนี้
แค่ต้นสองต้น
ค่ะถึงพอมันจะติดต่อกันมันเป็นเหมือนเรามีตัดยางไปกรีดตอนนี้แหละมันจะติดตอนนู้น
แล้ว โอ้ โอ้ก็เป็นจริงๆอย่างนั้นด้วยมันก็ติดไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งตอนนี้คือประมาณ20ต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยครับทีนี้เนี่ยคุณวิทยาเนี่ยเขาแนะนำอะไรยังไงฮะตอนนั้น
แล้ว
ก็แนะนำว่าเอาปุ๋ยอาจาดินมาใช้เพราะว่าปุ๋ยอาจาดินมันปรับดินขึ้น
ครับ
ยางตายนึ่งมันจะกลับมามันน้ำยางมันจะกลับมา
ครับ เขาบอกอย่างนั้นเลย
ค่ะ
เชื่อเหรอฮะ
แล้วก็ทดลอง
ก็ลองดู
<laughs> อย่าทดลองดู
โอ้พี่ผู้ชายตอนนั้นพี่วิทยาพูดอย่างนั้นเนี่ยคือเราคิดว่ายังไงฮะ
คิดว่าดีว่าตุ่มไม่เปล่า
อ๋อครับก็คือทิ้งไว้เปล่าๆอย่างนี้เนาะ
ๆค่ะ
ครับแล้วเอามานี่ใครเป็นคนหว่านฮะหว่านช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ
โอ้ครับหว่านกี่กิโลกรัมต่อต้นครับ
ต้นที่ตายนึ่งอันที่กิโล
อ๋อ 4 กิโลกรัมต่อต้น
ค่ะ
ต้นที่ไม่ตายนึ่งแล้วฮะ
2 กิโลค่ะ
2 กิโล
ค่ะ
เอาต้นที่ไม่ตายนึ่งก่อนแล้วกันพอใส่ไปแล้วนี่ประมาณกี่วันเห็นความแตกต่าง
ก็ ประมาณสัก เพราะว่าปุ๋ยลายก็ประมาณสัก2 อาทิตย์
ประมาณ2 สัปดาห์
ค่ะ
2 สัปดาห์นี้คือมันเห็นความแตกต่างยังไงบ้างในต้นที่ไม่ตายนึ่งนะ
หน้ายางมันจะหนุ่มมันจะกรีดอายมันจะ
โอ้
อ่า
มันจะค่อยๆนิ่มขึ้น
ค่ะ
เวลากรีดเนี่ยแต่ก่อนมันจะดังยังไงแต่ก่อน
ที่ก้อนปอดังถึงมันเหมือนกับว่าเราขูดยางนะยางแง่งๆนะตอนยางแก้งงั้นมันจะดังเกระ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 มันจะดัง
โอ้ครับ
ตึงบอกว่า ยางเปลือกหนุ่มมันจะกินจิ๊บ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 มันว่ากิน
โอ้ครับ
มีดกลมขึ้นมา
คือกรีดอร่อยไหมฮะ
ค่ะ
กรีดแซ่บกรีดอร่อย
นิ่ม
หนุ่มเปลือกมันเปลือกยางมันจะพองจะวันเดะพอกรีดอัน
อ๋อ
บอกว่าเด็กไม่ใช่ปุ๋ยนะมันใจเหมือนกับว่าหน้ายางแห้ง
โอ้
แต่บอกว่าพอเจ้าร่องมากรีดมันจะหนุ่มเปลือกก็จะโป่งขึ้นเหมือนกับว่าเราหยุดกรีดไปหลายวัน
โอ้ หยุดกรีดไปหลายวันเลย
ก็
ครับ
พอว่าหยุดกรีดอันมันน้ำยางมันจะกลับมาใช่ไหมแต่ถ้าพอเรากรีดอันนี้กรีดทุกวันมันก็มีน้ำยางทุกวัน
อืม โอ้นะมีทุกวันเลยเหรอฮะโอ้โหแล้วการหยดของเขานี่มันหยดดีขึ้นไหมนอกจากหน้ายางจะนิ่มแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรีดนี่คือกลิบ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 
ค่ะ
แต่ก่อนนี่คือมันกรีดลำบากมาก
ค่ะ
แล้วทีนี้น้ำยางเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไงบ้างครับการไหลการนั่น
การไล่มันไล่ดีไล่ดีมากค่ะ
ไหลดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออแล้วมันได้ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
เปิมค่ะเปิมค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะขึ้นมา
นี่ช่วงนี้อันถ้าเป็นช่วงยางมันไม่โอเลยเลยนะช่วงนี้แต่ว่า
อืม
ประมาณรักกรึงแต่ก้องปีนี้ตอนนี้อย่างกรึงเจาะอย่างแกเต็มเจาะก่อน
ฮะ
อย่างแกเต็มเจาะยางก่อนตอนนี้นะคะ
โอ้โหเกือบเกือบเต็มเหรอฮะ
กาปอก้องเปือนนี่ก็จะหยุดเลวยางช่วงนี้
ของคนอื่นก็คือปิดหน้ายางเรียบร้อยแล้ว
ครับปิดหมดเลยครับ
กา
แต่ของเรายังกรีดได้
แต่ก้องปีอย่างเต็มตุ้งก่อน
ยังกรีด
จริงเหรอฮะเนี่ย
ครับ
กา
ยัง70 ว่าโลเลย
โอ้
อย่างเจน
ยังช่วงไว้ว่าตอน
โอ้โหกี่กิโลนะฮะ
ยัง
70ว่าโลครับ
70 กว่าโลในขณะที่เพื่อนนี่ได้0
70 ว่าแล้ว
กิโล
กา
ครับ
ไม่ได้สักกิโลเลย
ไม่เลย
ลังก้นก็จะชอบมาเลือกถึงชอบ
แต่ โอ้โห
ถึงจะตัดใกล้น้ำก็จะมาใกล้โจะเหลวตอนนี้
โอ้
คือไม่เก็บเดี๋ยวพอเก็บก็ไม่ได้พ้นผลิต
โอ้
นี่ก็
ตึงแต่ก้อง
ยแล้ว
ผมยังตัดอยู่เลย
เปลี่ยนอย่างใกล้
เลอฮะแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ฮะ
ได้อยู่แบบนี้ตลอดก็ดี <laughs> ก็
ถ้าได้แบบนี้ตลอดดีเลยนะ happy เลย
ดีนะ
แล้ว70กิโลกรัมนี่เราได้ประมาณกี่บาทถ้าขาย
ปั่นว่า
พันกว่านี่คือ
ปั่นร่อง
ต่อกี่วันฮะได้ครั้งหนึ่ง
เจ้าโตหนึ่งวันนั้น
ต่อหนึ่งเช้าแล้วทีนี้เรากรีดทุกวันหรือเรากรีดวันเว้นวัน
ก็ จัดจ้ามกับตอนนี้อันช่วงแรงนี่จะตัดร่องกับร่องเจ้าหยุด
ครับ อ๋อสองเช้าแล้วก็หยุด
ค่ะ
หนึ่งวัน
ค่ะถ้าพอช่วงดูพ้นนั้นจะตัดจ้ามเจ้า
ก็ อ๋อครับแสดงว่าตอนนี้นี่ก็คือเดือนหนึ่งก็กรีดประมาณ20วัน
ค่ะ
หยุดไป10วันใช่ไหม
ค่ะ
ครับวันละประมาณพัน
ค่ะ
ครับก็แสดงว่าเดือนละประมาณ
ปั่นร่องค่ะปั่นร่อง
ครับเฉพาะยางพาราก็คือเดือนประมาณ20,000อัพ20,000 30,000
ค่ะ
โอ้โห ในขณะที่เพื่อนนี่ไม่ได้สักบาทแล้วนะ
ค่ะช่วงนี้อันเจอหยุดกันมาแล้ว
เราเองได้ 20,000 เอออ่ะอันนั้นคือตัวที่น้ำยางที่มันเคยไหลแล้วก็มันก็ไหลดีขึ้น
ค่ะ
ที่ทดลองดู
ตอนนี้ค่ะใกล้หมดตุกตั้ง20 ต้นค่ะ
ใส่ทุกต้นเลยเหรอฮะทุกต้นแล้วได้ลองกรีดดูหรือยังครับ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังวันนี้เนี่ยที่ทีมงานเราเข้ามาที่บางสะเมามากรีดนี่ก็คือเป็นครั้งแรก
กลางเวกค่ะ
แล้วปรากฏว่าน้ำยางเป็นไงฮะ
โอ้ดีโอ้กันนะจะตีไม่น้ำยางได้น้ำยาง <laughs> เพราะว่าจะตีมันไม่เคยไล่เลยมันได้ไล่วันนี้ค่ะ
ออก โอ้โห ไม่ ได้ไหลวันนี้แหละ
ค่ะ
ตอนที่เห็นน้ำยาง
แต่ช่วงไรนี่ประมาณเดือนเอง
ครับอืม
เพราะว่าไรไม่นานที่แหละปุ๋ยกันนี่แต่เพิ่งได้คนนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรออันนี้แค่เดือนเดียวเองเหรอ
กา
ได้อย่างนี้เลย
กา
ตอนที่เห็นบางกรีดนะครับตอนแรกๆเนี่ยมันดังชิบชิบนี่รู้สึกยังไงละ
ค่ะ การู้สึกว่าได้ตัดแล้วแหละ <laughs> กา
ยังไงได้ตัดแน่นอน แล้วสุดท้ายก็เห็นน้ำยางออกมา
กา
แรกที่เห็นน้ำยางมานี่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่มุ้ย
ก็ยินดีครับก็
เออ
เห็นน้ำยางออกมา
เออ